เดี๋ยวก็เมื่อพระคุณเจ้าทำพิธีละ พระพิธีพระพุทธศาสนา การถวายพระพุทธรูปสังฆทานผ้าไตรจีวร ขอให้ก็ ลูกหลานของ ตระกูล ประสิทธิศาสตร์คือที่ประสิทธิศาสตร์นะ ได้ปิดโทรศัพท์ชั่วคราวใช้เบ็ดสั่นนะ เราก็ต้องการทำบุญให้ บรรพบุรุษเราบางทีเราก็กำลังพระคุณเจ้าจะให้พรเราจะกรวดน้ำให้บรรพบุรุษเรา พอดีโทรศัพท์ก็ดังขึ้นดังขึ้นเราก็นึกชื่อไม่ออกว่าเอ๊ะนามสกุลอะไรนะชื่ออะไรเนาะพ่อแม่ชื่ออะไร
ใหญ่แล้วอันนี้คน
จังหวัดที่พระ ยะ
แล้วก็ขายจำหน่ายอยู่นะ แต่ว่าสั่งมาที่ว่าคนโยมถวายที่มาโชว์เลย นี่วินมันมาสูงเลยมันคนไม่ช่าง ต่างๆนั้นเลย
อย่าไปเลยอย่าไปเกินเลย อย่าลืมไปเกิน
เล่นไปเล่นมาช่วงโลกก็ได้
สาว ยุพาปฏิทิศาสตร์ ก็ ถือว่า ก็ยินดีได้รับกุศลผลบุญ ที่ ลูกหลาน และครอบครัวของ คุณน้ำผู้พัน ได้มาทำบุญ ได้ ทำสังฆทานถวายภัตตาหาร ที่เห็นอยู่ ก็ไม่อยากเจอที่โรงพยาบาลก็ไม่ได้อยากเจอนะเจอที่วัดได้ดี ได้บุญกุศล ใช่ใช่ สังขารคนเราไม่แน่นอนนะ หนุ่มๆสาวๆ
เงินที่เหลือเนี่ย เงินเหลือ เราก็มี ทำทางการ40 34กองกองละพัน
ประกอบพิธีให้นะ พิธีให้ อยู่ตอนนี้ก็อยู่ที่ลูกหลานของ ตระกูล ประสิทธิศาสตร์นะ ต้องพูดไว้หน่อยบางที ที่อ่านว่าศาสตร์ไม่ใช่ประสิทธิศาสตร์ ยังเขียนอยู่ตรงที่ หน้าพระ แท่นพระนะ สาธุ สาธุ แล้วก็ เราก็มี ตัวแทนประเคนให้ เราก็นั่งนิ่งน้อมจิตน้อมใจแล้วก็สาธุสาธุ เดี๋ยวประเคนเสร็จแล้วเราก็รับพรนะ รับพร ก็กรวดน้ำรับพรกรวดน้ำให้บรรพบุรุษเราเนี่ยนะ เพราะว่าเราต้องให้มีน้อมจิตน้อมใจไงจะได้จำได้ว่าจะกรวดน้ำให้ใครนะ วัดโพเขาไม่ได้เอานะ เขาจะเอาหลายๆคน มาช่วยกันสร้าง สร้างคนเดียวเสร็จไม่ได้
ออกมาเห็นว่าเนี่ย รอเราข้างล่างไง
ต้องหิ้ว
ก็เดี๋ยวค่อยตามข้างล่างจริง
มือจะบัง
เฮ้ยรอคนยกขึ้นมาแล้วเรากำลังเดินขึ้นมา มาเร็วเรามายกพระเร็ว
เดี๋ยวรอมัน
วางก่อน
แล้วลงมา ลงมา ลงดิลงมาดิ
ลงไปฝั่งนี้ลงไปฝั่งนี้เดี๋ยวหนูลงไปฝั่งนู้นไง
จะวางนี่ไม่มีที่วาง
อะไร
แล้วก็เดินหน้ายกขึ้นแล้วก็เดินหน้าไปทางนู้น
ยกนะ มองให้ก่อน
ของวางวางไหนวาง
หิ้วอย่างเดียวยกเลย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 
ลงเลย เดี๋ยวหน้าไป
โอ้ย ต้องเดินตามไทย
ระวังคน ไปไปโค้ด
โอ้ย ตามอีกตั้งนาน โอ้ยเดินไม่ทันเลยเดินเร็วจังเลย
ตัวออกมาตัวออกมา
เดี๋ยว ไป ตั้งก่อน เอาเดินข้างหลังไปอีก พ้นก่อนหลังยัง
พ้น
อ่ะโอเคตั้งก่อน
ตั้งได้ไหมวะ
นั่นน่ะสิ
ไม่ได้ก็วางกับพื้น
เมตรวางมีตลับเมตรไหม
ไปยัง
ขึ้นไปนั่งบนแท่นเลย ต้องนั่งบนแท่น
คือต้องเอาวาง
ไม่ได้
ต้องเอาวางบนแท่นแล้วก็ยกขึ้นไปบนแท่น
ไม่ถ้าไม่งั้นก็เอาโต๊ะออกแล้วก็ดูวางบนพื้น
โอ้โหฉิวเฉียดมากเลย
เอาตัวนี้มาวางไหม
ได้อยู่นะ
เอาตัวนี้ดิ
ตายเลย
โยมมานี่
เหลือประมาณนิ้วนึงอะ
ไอโฟนมีตลับเมตร
ไอโฟนมีตลับเมตรที่สาม Android ด้วยอีกต่างหาก มีเชือกไหมเชือก เอาเชือกมาวัด
ตรงนิ่งๆหน่อย
ไอโฟนมีตลับเมตรอะมัด
ไอโฟน
จับเต็มอย่างนี้ครับถ่ายรูปอย่างนี้
เล่นแต่เกม
ไอโฟนมีตลับเมตรอะ
นี่กำลังทำอยู่ ทำเทคนิค
สุดยอดเลย บ้านโยมอยู่ใกล้ๆก็ดี มีดอกไม้ถวายประจำ
เดี๋ยวร้องไม่เลิกเลยนะ
นั่งเดี๋ยว
เสื้อขาวนะคนนี้ หัวหน้าทีมข้างหลัง